จ้าจ้า
ก็มาน้องเขาก็เล่นมาได้
กะจังซอเฮาปางามน้ำใจเฮาดีกำซอมันก็มีสาระเหตุผลสตังเมื่อไงพจตามันนั้นลงกำข้าวกำโขงตึงบ่ลืมกำเก่าบ่มีก็นะคำปักบ่มีจุมปาจีแม่กีนานารีแม่ผีปันเบาแม่เป้ากะอาจังใบจังเงาคนเพียกลูกหายเยา
หายห่วง
เพราะว่าพรนสวรรค์แบ่งกันคนยังจ้างซอฮอบางามคนฟังเปิ้นบานีจ้างซองามงามซอบาใจดีจ้างซอดีดีแบ่งหน้ายุนหน้ายุนใครได้คนงามมันไปยากมันยังหมู่ดาลานังเฮียฟื้เฮียฟื้น
โอ้โอ้อู้ง่ายแต่อู้ง่ายแต่
ยังเฮานี่บอกไปวัดไปวาหน้าบอกกับปอนี่นี่
อย่างซอดีๆนี่มันของมีบัลละอย่างซอขี้เหอะมานั่งกลางหาบหลอกก็บลอ
อัน
งามก็บางงามได้มาซอนั่งแถบเอาใจป้อแม่จะยืมหมอนั่งเอามาตีต่างกองจะเอาหมอตองละมาตบต่างเซอย่างน้องฟังคำนี่มันเป็นจังซอแก่มันเป็นจังซอเป เหลือปล่อย
โอ้แม่ยอดกันละยา
ยังเหรอ
เจ้าเกิดมาจากไหนงามบาดคอบาดใจ ยิ่งกว่านางใดในโลกโลกาตัวเป็นลูกคนนะกะว่าลูกมา
เจ้าปากหากับบะเลี่ยมหรู
ฮะ
โอ้
มาหาเมา
อวดกันกะอ้ายเฮามาตัวกันนะนั่งรถกันเดียวกันมาลูกเจียงใหม่มาตัวกันนะอวดกันกะ
โอ้ก็อวดกันนะโลอวดได้อวดตัวนะโล
อวดหาอย่าง งามไงนางฟ้าเทวดาอีหยังบอกว่านะเป็นลูกคนก็เป็นลูกหมาอีวะ
อุ
ลูกหมากั้บปากเลี่ยมกะอ้ายเฮ้ย
ย ไอ้บอกว่าตัวเป็นลูกคนก็ว่าเทวดาเอี่ย
มาใจมาใจมาใจจะมามาปิ้นปอกปิ้นเป็ด
โอ้ ในผัดฮะ
ฮะ หมานะหมอว่ะ
เออมานะหมอออกมา
โอ้ยยังไงป๋าจ๋า
อย่ามาเต้าป่าเออถ้าน้องฟางเป็นหมาแม่เขาจะเป็นหมาปู้อย่างเออ
ป๋า โห
แน่ๆก็จะต้องสิบสองแล้วเอ๊ะ
เอ๊ะน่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 ะเป็นจะเอากันเนาะประเดี๋ยวนี้นะ
เออหน้าผสมพันธุ์พอดีอ่ะ
โอ้
อืม
ยแล้วยังได้มายืนโกโก้โกโกยนี่
สูไปหู้อย่างเป็นหมานี่นะม่วนเราเป็นคนก่อน
ปะโถเอาที่ไหนมาอู้อีเหลาไผ่ว่าสะเตือเป็นโคนเนี่ยก็ดีสุดแล้ว
โอ้ไอ้ว่าเป็นหมานะดี
โอ้
เนาะ
ฮั่น
ใครก้อยหันมายักการห้องเออ
ถูกว่ะ อ๋อประเดี๋ยวนี้เปิดแต่ใจเอาการเนาะตังปุ้นเนาะ
เอ๊ะกะ
อ๋ออีแม่เฮ้ยประเดี๋ยวนี้เขาจะแบ่งหมู่กับมัน
เป็นหมานะสบายปะท่อเป็นหมาพระสบายแจ้งบะแจ้งมาตุลุงดูกัวเข้ากินเนาะ
เฮ้ย อ๋อ ถือว่าเป็นมาสบาย
เออ
มันยังได้ล่ำเหลือเป็นมาดีนี่นี่
อันคองอดีของหมานี่นะมันมีหลายอย่างโลก หนึ่งบ้านมันต้องเจ้า สองเข้ามันต้องซื้อ สามเอาเมียมันต้องเศรษฐีอันที่สี่นี่สำคัญบ่เลี้ยง
อะไรอะไร
โจทย์ มันต้องเกตติว เนี่ย
โอ้ มันเหมือนกับอันที่สี่นะกะ
ปอท่อมีปอยหลวงปอยลามนี่นะไปบะปอเพิ่นมีงานสภากาชาดไทยงานฤดูหนาวนี่นะ
เจ้า
ตั้งลำปางประเภทนี่อำเภอแม่เมาะนี่ดังละเปิ้น
มีงานนี่นะ
เอองานมหกรรมโฮงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง
โอ้ เจ้า
ปอท่อปีไหนเพื่อจัดเดือดเดียวปลูกดอกไม้ปลูกอย่างสะบะงามขนาด
โอ้แต่งย่องงามขนาดเนาะ
บะกองเขาเข้าไปนี่นะเขาต้องเสียก้าบัตรโลก
เอาเก็บกับบัตรเข้า
เก็บกับบัตรเข้างาน
ถ้าคนไงนี่เท่าใด
คนไงนี่สามสิบบาทก่อนนะไปพอคอนเสิร์ตนะ
ถ้าละอ่อนเหรอ
ละอ่อนนี่เก็บห้าบาท
ห้าบาท
เป็นมาพระเก็บสักบาทพระเชียงสักบาทเปิดขลำดอกแดกดอกแดกเดียวไปเลย
โอ้
เนี่ย ข้อดีมันพวกออก
ธโมสังโฆ เป็นมานี่มันต้องเสี่ยงไหนสักอย่างเลย
ถ้าอยากกินอยากก็กินได้เลย
โอ้ไปกินไหนฮะนาย
ถ้านักกว่าขี้เยอะนะ เอาแม่นอ
โอ้
ได้หรอ
ไปกินอย่างกอยที่ย่อ
ลูกกินก็มีฮะผ้าไทยก็มีฮะเออ
เอ๊ะป่าสองช้างนี่แต่
เขี่ยดีๆโอ้ไปปลาใส่ไปเหือละอ่อนหัวยุ่งอะ
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยกิน กัน ว่าไปรู้
เนี่ยเป็นมาเนี่ยข้อดีของมาสบายเออ
เออเป็นมาสบายสบายกะชูมหันกะตั้งประเทศนอกพุ่น
เป็นไง
มาหันน่ะมาหันกันในข่าวหันในติ๊กต็อก
โอ้มาหันมาย่างนะโอ้เขาเป็นคนเมืองเป็นคนไทยศาสนาพุทธเพื่อนมากินหมากัน
อ๋อ ไปว่าเนอะไปว่า
เออบ้านเฮาเนี่ย เป็นหมาอยู่ลำปางนี่ม่วน
เป็นมาอยู่ลำปางนี่ม่วน
เออเนี่ยวันดีว่าแต่นะ
เจ้า
ไอ้ว่าโอ้ไม่ยอดกัลยาเจ้าเกิดมาจากไหนงามบาดคอบาดใจอยาก
นะกะ โอ้อันนี้ม่วนกะไออันตังเก้ามันม่วนกะ
เป็นลูกคนก็ว่าเทวดาอีโล
ลูกเทวดาอี
เออพระเจ้าเป็นคนหรือว่าลูกหมายแล้วไอ้พระเจ้าว่าอาโล
อ๋ออันนั้นกะเทวดาของแม่เทวดาของแม
เออนะกะ
่
เกือบมานนะกะเทวดาของแม่นะ
โอ้ มาใจมาหันไงมันตุ้ยยิ้มได้หรอกสูตรจะประกอบเนี่ยเนี่ยแม่
อืม ใครจะไปว่าให้น้องฟังคำลงมาวันนี้นี่นะผมอยากอู้ให้ฟังครับพี่น้องแม่ปุ้มเขาได้จากซ้อมไม่ยิงดีกะ กะผาได้ยังไม่ละปูนละปางนะจากซ้อมไม่ยิงนะน้องฟังคำนี่งามแบบเปิ้ล
แต่ว่าไอ้แต่ว่าแม่
แต่นะผมรับประกันได้เอาหัวยืนยันได้
โอ้ เอาหัวไปยืนอยู่ไหนไอ้ก็ตีนยืนเอากัน
โอ้ตีนยืนยันได้อ๋อ
เอาเนี่ยหยังเนี่ยหยัง มันมีไผงามเต้า
แต่ โอ้มันมีใครงามเต้ากะ
อูเปอร์น้องได้ก้า
งามเต้งามตักงามนักงามหนางามเหมือนเทวดาติดข้างฝาล่องเนี่ย
ไอ้ เทวดาแวดวัดเนี่ยไปเริ่มที่เต๋อแล้วมันเอายองเอาวางไว้ต่ำวัดเนี่ยยังมาอวดฮะเนาะเอาไปตีอย่างข้างฝาล่องฮะก้อย
โอ้โอ้โอ้ไอ้ไอ้ลืมไป ขอโทษขอโทษ
เจ้ากลัว
งามเต้งามตักงามนักงามหนางามเหมือนเทวดาลงมาหล่อเบ้า
อี
อ่ะ
กาช่วยกันกะ
เออตัวเรายกมือไหวเหรอเออเหมือนไหมฮะ
มันยัง
เหมือนลองปกวิไอ
โอ้ แต่บอกคำดีเขาสักหน่อยกูโทษนี่
ถ้ามาทาสีทองนี่แม่นนะ งามงาม
แก้ข่าวแก้ข่าว ลูกเทวดาเนาะ
ลูกเทวดาเออว่าไม่เนอะเจ้าฟังดีๆ
เจ้า เอาไหม